เรามาทำความรู้จักกับต้นจันผากันดีกว่านะคะ ต้นจันผามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า
Dracaena loureiroi.
และต้นจันผาจัดอยู่ในวงของ
Ruscaceae.
บางที่ก็เรียกต้นจันผาว่าจันแดง หรือไม่ก็รักจันด้วยล่ะค่ะ ต้นจันผาเป็นไม้ประดับที่มีอยู่แถบตามป่าเขาในประเทศไทย มีความสูงประมาณ 5-7 ฟุต ลำต้นมีความแข็งแรงมาก จะมีการแตกใบตรงบริเวณยอด ใบมีสีเขียวเข้ม ลักษณะใบเป็นรูปหอก ขนาดใบเรียวและยาว ปลายใบจะมีรูปแบบแหลม ใบยาวประมาณ 45-50 เซนติเมตร และมีความกว้างที่ประมาณ 4-5 เซนติเมตร ส่วนใหญ่จะนิยมปลูกประดับไว้ที่สนามหญ้า และใช้ตกแต่งร่วมกับสวนหิน จันผานั้นเป็นไม้พุ่มที่มีขนาดใหญ่ หรือไม้ต้นขนาดเล็ก แต่จะไม่ผลัดใบ ลำต้นจะกลมๆคล้ายต้นหมาก และเปลือกของลำต้นจันผานั้นจะมีสีเทาๆ ส่วนใบจะแตกเป็นช่อๆ โดยจะแตกบริเวณปลายยอดเท่านั้น เรือนยอดเป็นรูปทรงไข่ เมื่อต้นโตจะแผ่กว้างขยายออกไป เปลือกต้นสีน้ำตาลหรือสีน้ำตาลปนเทา แตกเป็นร่องตามยาว ลักษณะของดอกจะมีสีนวลขาวๆ กลางดอกจะมีจุดสีแดง มีกลิ่นหอม ออกเป็นช่อแบบช่อแยกแขนงขนาดใหญ่ตามซอกใบที่ปลายกิ่ง มีดอกจำนวนมาก กลีบดอก 6 กลีบ ผลสดของต้นจันผาจะมีทรงกลมขนาดเล็กอยู่รวมกันเป็นพวง ผลอ่อนจะมีสีเขียว ผลแก่มีสีแดงคล้ำ และมีเมล็ดเดียว ก็จบไปแล้วสำหรับต้นจันผานะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ